ก็ทั้งหมดอ่ะจีนเนี่ยปล่อยกู้เนี่ยแสนหกหมื่นห้าพันล้าน วันนี้เนี่ยจีนเนี่ยเริ่มทวงเงินของกัมพูชาแล้วนะเงินที่จะต้องจ่ายเป็นงวดของเขาอ่ะตามที่ตกลงไว้ใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยถึงเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยขั้นรุนแรง
ภายหลังก่อนหน้านี้กัมพูชาชี้จำนวนนักท่องเที่ยวไทยดิ่งเหวเป็นเดือนที่สามจำนวนนักท่องเที่ยวไทยไปกัมพูชาดิ่งเหวเป็นเดือนที่สามติดต่อกันสวนทางกับนักท่องเที่ยวจีนที่พุ่งขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เดอะพนมเปญโพสต์รายงานโดยอ้างข้อมูลจากกระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชาเผยว่าตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาพบว่านักท่องเที่ยวจากไทยดิ่งลงอย่างหนัก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คน จาก ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเดือนกรกฎาคมลดลง เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิงหาคมลดลง เก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และกันยายนลดลง เก้าสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ การท่องเที่ยวกัมพูชาชี้ว่าสาเหตุมาจากการปิดพรมแดนระหว่างไทยและกัมพูชาทำให้จุดผ่านแดนทางบกถูกปิดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และยืดเยื้อต่อเนื่องเข้าสู่เดือนที่สามเนื่องจากนักท่องเที่ยวไทยส่วนใหญ่จะเข้ากัมพูชาที่จุดผ่านแดนทางบกทำให้นักท่องเที่ยวไทยตกจากอันดับสามลงมาเป็นอันดับสอง ขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวจีนในช่วงเวลาเดียวกันกลับพุ่งขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วโดยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสามสิบแปด คนโดยได้อานิสงส์จากการเปิดเส้นทางบินตรงระหว่างเมืองหลักของจีนกับพนมเปญและเสียมราฐของกัมพูชาทำให้มีกรุ๊ปทัวร์เพิ่มมากขึ้น ล่าสุดเพจคัดข่าวได้สรุปสิ่งที่เกิดขึ้นกับกัมพูชาโดยระบุว่ากัมพูชาบินไม่สุดฟ้าสนามบินสามแห่งรับได้ ห้าจุดหก ล้านคนสนามบินเทคโกว่างเปล่าฝันค้างจนอาจกลายเป็นหลุมหนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์กัมพูชาประกาศตัวเลขผู้โดยสารสุดปัง ห้าจุดหกหก ล้านคนในรอบ สิบ เดือนแรกปีนี้โตขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฟังน่ายินดีแต่ถ้ามองลึกแบบไม่ใส่ฟิลเตอร์ยอดนี้ยังไม่เพียงพอสำหรับสนามบินความหวังชาติอย่าง ที ไอ เอ Airport ไม่ติด เพราะเจ้าสนามบินใหม่เอี่ยมราคา หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์นั้นเปิดมาสองเดือนแต่ยังว่างกว่าห้างตอนตีสามรับแค่เที่ยวบินทดสอบประปรายผู้โดยสารจริงยังไม่ถึงแสนด้วยซ้ำสรุปง่ายๆคือสนามบินเล็กโตแต่สนามบินใหญ่โคม่าตัวเลขจาก เอส เอส ซี เอ ดูสวยเที่ยวบินรวมโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ สายการบินเพิ่มอีก ห้า เจ้าแต่ยอดรวม สาม สนามบินคือพนมเปญเสียมราฐสีหนุวิลยังห่างไกลจุดคุ้มทุนของเทคโกที่ตั้งเป้าไว้ที่ สิบสาม ล้านคนต่อปีแบบชนิดที่ต้องอุทานปัญหาก็ไม่ใช่เรื่องลี้ลับอะไรหลังวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชานักท่องเที่ยวไทยที่เคยเป็นอันดับหนึ่งของเขมรหายวับไป ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ทัวร์หดรายได้ดิ่งครึ่งประเทศสะเทือน แต่เทคโกกลับยืนเดี่ยว ริมทุ่งนา พร้อมรันเวย์ยาว สี่ กิโลเมตร รอ เอ สามแปดศูนย์ มาจอด ซึ่งตอนนี้มีแค่ลมหนาวบินผ่าน แม้ฮุนมาเน็ตจะขายฝัน ว่าเทคโคคือประตูสู่อาเซียน แต่ผู้โดยสารไม่มา ก็เหมือนเปิดงานศิลป์ใหญ่สุดปังอาคารสวยงาม แต่ไม่มีใครแวะมา นักวิเคราะห์ท้องถิ่นนานาชาติเริ่มมองเหมือนกัน ว่าโครงการภูมิใจแห่งชาติอาจกำลังกลายเป็นภาระหนี้เสียของประเทศ เพราะ โอ ซี ไอ ซี ทุนจีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบกรับความเสี่ยงเต็มๆ หากยอดผู้โดยสารไม่โตตามที่โม้เอาไว้ สุดท้ายรัฐบาลอาจโดนแรงดึงเศรษฐกิจไปเต็มๆแบบไม่ตั้งใจ ฝั่งจีนก็ผลักดันหนักก็ไม่แพ้กัน เพราะนี่คือหนึ่งในแลนด์มาร์คเชิงอิทธิพลที่ปักกิ่งวาดหวังเอาไว้ แต่ถ้ายอดผู้โดยสารยึกยักแบบนี้ ปักกิ่งก็มีสิทธิ์ต้องมองบนใส่เหมือนกัน ตอนนี้จึงมีคำถามเดียวที่สะเทือนน่านฟ้า กัมพูชาจะบินทะยานผ่านเทคโกได้จริง หรือสนามบิน หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์นี้จะกลายเป็นรันเวย์สู่วิกฤตหนี้ที่รัฐบาลต้องมาดับไฟกันยาวๆ
ก็คือแบบนี้จริงๆปีนี้มันต้องเป็นปีการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับเออจีนกับกัมพูชาแต่เนื่องจากว่ากัมพูชาเนี่ย บิดพลิ้วแล้วก็ไม่มีสัจจะวาจากับจีนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จีนก็ไม่ส่งนักท่องเที่ยวเข้ามาเพราะจริงๆแล้วไอ้สนามบินเนี่ยจีนก็เป็นคนลงทุนให้ใช่ไหมฮะแล้วมันก็มีเขาก็เรียกว่าข้อผูกมัดอะ ข้อตกลง ที่จะช่วยเหลือกัน นะแล้วจริงๆเขากำหนดที่ผมบอกกำหนดไว้ปีนี้เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวระหว่างเขมรกับกับจีน วันนี้จีนก็ไม่ส่งนักท่องเที่ยวมาทุกอย่างก็จบ นะแล้วการที่กัมพูชาเนี่ยมีภาพพจน์คือ เป็นรัฐโจรใช่ไหมเป็นมีทั้งสแกมเมอร์เป็นศูนย์รวมจีนเทามีการค้ามนุษย์ แล้วเป็นแหล่งฟอกเงินแหล่งใหญ่ ของระดับโลกเลยนะ เพราะนั้นใครอยากจะมาเที่ยวประเทศที่มีอาชญากรรมทางไซเบอร์นะมีการค้ามนุษย์แบบนี้ถูกไหมครับแล้วข่าวมันเป็นข่าวมันดังไปทั้งโลก หรือแม้ทั้งที่ พวกสแกมเมอร์จับคนเกาหลีใต้มาแล้วก็ฆ่าให้ตายแล้วก็มีหลายชาติคนไทยเราเองก็ถูกจับโยนลงตึกก็มี แต่ภาพมันออกไปข่าวออกไปทั่วโลกผมถามว่าใครจะอยากจะมาท่องเที่ยวประเทศนี้ นะก็มีแค่นี้นะนักธุรกิจอะไรเขาก็กลัวคนที่ทำมาหากินแบบสุจริตชนใช่แต่มันไม่พอมีข่าวแบบนี้มาเนี่ยเขาก็ถูกจับตัวเป็นสแกมเมอร์ถูกไหมครับเพราะมันค้ามนุษย์ด้วยอ่ะมันมีการหลอกคนมาต้องสี่สิบชาติในประเทศกัมพูชาเพราะนั้นมันก็ ไม่เห็นจะมีเหตุผลอะไรที่แปลกเลยเพราะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ ฮุนเซนมันนำพาประเทศมันเข้าสู่หายนะเอง แล้วข่าวนี้มันก็ไม่ได้ข่าวปิดเนี่ยรู้กันทั้งโลก การที่สหรัฐยึดเงินเฉินจื่ออ่ะมันก็เป็นการชี้ชัดแน่นอนแล้วว่า มันเป็นแหล่งเงินที่ ไอ้พวกเว็บพนันออนไลน์ใช่ไหมฮะ หลอกลวงคนนะทั่วโลกนั่นสหรัฐเขาจะเข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องอะไรก็ทั้งหมดอ่ะจีนเนี่ยปล่อยกู้เนี่ยแสนหกหมื่นห้าพันล้าน นะก็เป็นการพัฒนาท่าเรือเมืองเลียมสนามบินเตโช แล้วจริงๆแล้วก็ จะมีการทำสาธารณูปโภคนะถนนหนทางรวมถึงไอ้ตัวคลองฟูนันเตโชด้วยวันนี้เนี่ยจีนเนี่ยเริ่มทวงเงินของกัมพูชาแล้วเงินที่จะต้องจ่ายเป็นงวดของเขาอะตามที่ตกลงไว้ใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยขั้นรุนแรงถึงขนาดต้องกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ นะฮะเพราะเงินกองทุนสำรองระหว่างประเทศหมดเพราะมันไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีการค้าขายส่ง นำเข้าส่งออกเงินสกุลต่างต่างประเทศก็ไม่เข้ามาการที่เขาแรงงานเขมรกลับไป เก้าแสน คนนั่นยิ่งขาดรายได้เพราะอันนั้นที่ผมได้ข่าวมาคือคนงานเขมรเนี่ยที่มาทำงานในไทยส่งกลับประเทศเขมรปีหนึ่งอ่ะแสนกว่าล้านนะ เป็นเงินบาทด้วย ถูกไหมที่ส่งกลับมา เพราะนั้นทุกอย่างมันชะงักงานหมดก็ด้วยการดำเนินนโยบายแบบเขาเรียกว่า นกสองหัวนะสุดท้ายแล้ววันนี้จีนก็ไม่เอาเขมร อเมริกาก็ไม่เอาเขมร เพราะการที่อเมริกาบอกว่า จะจะช่วยเขมรก็นี่ไงช่วยคือให้กู้ ไอ เอ็ม เอฟ ไง